ระยะเวลาที่ผ่านมาครับ ทางสมาคมเรา มีประสบปัญหาด้านใดบ้างไหมครับ
ปัญหาอันแรกเลยนะครับในส่วนของ งบประมาณนะครับเรายังขาดงบประมาณในส่วนของค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าเดินทางที่จะไปเยี่ยมสมาชิกที่ร้องขอมาในส่วนที่หนึ่งในส่วนที่สองในส่วนของอุปกรณ์ของสมาชิกที่ร้องขอมาไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การนวดอุปกรณ์การประกอบอาชีพต่างๆการจักสาน การประกอบอาชีพ ทำเฟอร์นิเจอร์ประกอบอาชีพปศุสัตว์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นทางเราได้ขาดในสิ่งจำนวนเหล่านี้หลายๆอย่างจึงขอเชิญชวนท่านพร้อมที่จะประสานมาก็ยินดีครับทางสมาคมยินดีที่จะเป็นองค์กรเป็นองค์กรส่วนผู้จะประสานระหว่างผู้ที่จะสนับสนุนไปยังเพื่อนพี่น้องสมาชิกคนพิการและผู้ด้อยโอกาสต่อไปครับ
ครับ แล้วนายกนาย นายกมีวางนโยบายในอนาคตไว้ในใจบ้างไหมครับว่า เอ่อ นายกจะต่อไปว่าจะพัฒนาอะไรของเราไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับมี
ครับส่วนส่วนแรกเลยนะครับในส่วนของที่ดินของเอ่อที่เราได้เช่า ของสำนักพระศิลป์พระมหากษัตริย์ในส่วนหนึ่งก็จะปรับปรุงเรื่องออฟฟิศซึ่งตรงนี้เราก็มีงบประมาณก็ยังปรับปรุงยังไม่เพียงพอส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองเรามี เหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นกูให้มึงได้งานได้เงินเราก็จะทำศาลาอยู่ด้านหลังข้างๆออฟฟิศเนี่ยเพื่อจะทำ รูป เหมือนเหมือนตัวเท่ากับท่านเองนะครับมา เผื่อพี่น้องสนใจจะมากราบไหว้บูชาก็เป็นศาลาหลวงพ่อคูณรุ่นกูให้มึงได้งานได้เงินในส่วนตรงนี้ส่วนต่อมาในส่วนของ อาคารที่เราจะเตรียมไว้อยู่ที่ประมาณ กว้าง แปดเมตรยาวสิบหกเมตร เป็นห้องประชุมสามารถบรรจุ พี่น้องที่จะมาประชุมอบรมสัมมนาได้อยู่ที่ประมาณสักหกสิบคนตอนนี้เราก็ได้เตรียมแผนผังแล้วพร้อมที่จะ ขอรับการสนับสนุนจากบริษัทห้างร้านหรือบุคคลทั่วไป ส่วนต่อมาในส่วนของร้านนวดของคนตาบอดเรามีอาคารอยู่จำนวน ห้าเตียงเพราะนั้นเราสามารถส่งเสริมให้กับพี่น้องคนตาบอดที่นวดได้อยู่ที่ประมาณห้าคนพร้อมที่จะ แล้วก็เปิดให้บริการให้กับพี่น้อง ผู้ที่ใช้บริการได้นะครับเชิญมาที่ถนนเอกชัยซอยหนึ่งร้อยเก้าตรงนี้นะครับแล้วก็หลายท่านก็คง มาใช้บริการแล้วหลายท่านได้ยังไม่เคยก็เข้ามาใช้บริการได้เลยเรามีหมอตาบอดพร้อมที่จะให้บริการชั่วโมงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับส่วนต่อมาในส่วนของร้านนวดเนี่ยเราจะต่อไปอีกประมาณสิบหกเมตรเพราะฉะนั้นเราจะเป็นที่พักเป็นเป็นห้องพักสำหรับ บรรดาวิทยากรบรรดาสมาชิกที่จะมาอบรมประชุมก็เรายังทำเป็นห้องประชุมขนาด กว้างสาม สามเมตรครึ่ง ยาวสิบหกเมตรเนี่ยเราก็จะทำเป็นออฟฟิศเพื่อจะประสานงานไป ให้กับบรรดาทุกท่านที่จะมาให้ความช่วยเหลือ ทางสมาชิกของสมาคมต่อไป ผัดไปนะครับในส่วนของ โรงงานที่เราทำเป็นห้องพร้อมที่จะทำอีกกับอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นไม้เท้าของคนตาบอดจะเป็นไม้ค้ำยันจะเป็นรถวินแชร์เราเตรียมสถานที่อยู่ที่ประมาณแปดเมตรยาวสิบสองเมตรนะครับเราจะทำเป็นโรงผลิตโรงซ่อมนะครับจะเป็น รถพ่วงข้างเราจะเป็นบูธขายอาหารการกินขายกาแฟขายอะไรต่างๆที่จะมอบนำไปมอบให้กับสมาชิกที่ร้องขอมาในส่วนในส่วนผัดไปอีกนะครับเราก็จะมีเป็นทำเป็นเป็น โคกหนองนาขนาดย่อมๆนะครับเรามีสระน้ำ แล้วก็มีรอบสระน้ำเราก็จะทำเป็นผักสวนครัวทำเป็นเอ่อเป็นเป็นโคกหนองนาตัวอย่างซึ่งในอนาคตเราจะพัฒนาถ้าเรามีทุนสนับสนุนเราก็จะมาพัฒนาเป็นโคกหนองนาเผื่อจะใครมาก็จะมีผัก ในสวนพร้อมที่จะเด็ดมา ต้อนรับพี่น้องที่จะมาเยี่ยมมาชมในส่วนของโคกหนองนาที่เราจะทำเป็น เป็นที่ปลูกผักสวนครัว อะไรต่างๆที่เราจะไปบริหารจัดการตรงนั้นนะครับก็ขอเชิญเชิญขอเชิญชวนนะครับบรรดาผู้ที่จะสนับสนุน มีงบประมาณอยากจะสนับสนุนไม่รู้จะเอางบไปช่วยเหลือด้านใดก็ช่วยเหลือ